สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ เอ้า แมคโครนี่คุ้นๆครับ โอ้โห ชนกันพี่น้อง เอ้าแมคโครเสียนิด ชนด้วยบ่ เกียรติขจรครับ อู้ รถเก๋ง เละหมดเลย ไปได้พี่นาว อ๋อ รถเก๋งเบรกไม่อยู่ครับ น่ากลัวแท้ เดี๋ยวหัวหน้า ผมไปก่อน ชนตูดรวมชัยครับ โอ้น่ากลัวพี่น้องไฟแดง ถามพี่น้ำบอกว่ารถเก๋งเบรกไม่อยู่นะครับ อัดก๊อปปี้เลย โอ้ น่าจะเป็นผู้หญิงขับครับ น่ากลัวน่ากลัว ขนลุกเลยพี่น้อง อันตรายครับ ผ่านมาเจอหางแวบๆโอ้โหขนลุกขนลุก โชคดีครับที่รถทีมงานเราไม่เป็นไรครับ ว้าย น่ากลัวมากครับ พี่น้ำขับครับ แต่เลยน่าจะไปบ่อขยะที่บัวเช่นะเห็นแกพูดก่อนหน้านี้ว่า จะไปเก็บงานครับ อันตรายครับสังขะชนกันบ่อยครับนี่ก็เป็นไฟแดงอำเภอสังขะครับ โอ้ น่ากลัวพี่น้องเลย ขับรถก็ดีๆครับระมัดระวังนำ ทุกวันนี้คนใจร้อนเยอะครับ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดจาก คนใจร้อน บ่ต้องฟ้าวครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยคือผมเนี่ย แปดสิบ น้ำมันก็หมด <laughs> รถปลายแดงครับเกน้ำมันนี่แดงตลอดเลยโอ้หยับ โชคดีครับเทเลอร์ไมโครไม่เป็นไร รถเก๋งน่าจะมาเฉียวเฉยๆ แล้วก็เอาเป็นตูดรถรถมิกปูนเนาะ รถผสมปูนเบรกประมาณนั้น อ้ายน่ากลัวครับ ขับรถก็ระมัดระวังครับ บางทีนี่เราระวัง เราระวังแทบตายครับสุดท้ายซวย ซวยก็คือคนอื่นมาชนเรา แต่เรานี่ระวังแบบสุดๆครับสุดท้ายก็ซวยไปด้วยกัน โอ้แบบนี้ก็ยับครับ พอดีผมกำลังออกจากบ้านครับกำลังจะไปร้าน วันนี้ก็ยังไม่มีงานนอกครับ งานก็เริ่มจะเงียบแล้วครับวันละ งานสองงานสามงานสี่งานห้างาน ค่ำพอดีครับ ก็คนถามมาเยอะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่งานค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะเนาะแต่ก็ไม่ได้หยุดครับ งานมีทุกวัน วันละนิดละหน่อยครับ คลิปก็ไม่ค่อยได้ถ่ายลงเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ เห็นรถเมื่อกี้แล้วก็ ขนลุกครับ เห็นไหมเรา เราไม่ได้ชนเขาแต่เราซวยกลับเสียเวลาไปด้วยครับ แต่คนขับพี่น้ำก็น่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้ครับเพราะว่าประสบการณ์เยอะ น่าจะไม่มีปัญหา โอ้ย ดีแล้วไม่ชนเขา เห็นตูดเมื่อกี้ตกใจหมดเลยครับเห็นรถตำรวจอุ้ยเป็นไรเนาะวะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับในห้างก็รู้จักเจ้านายเยอะ สบายๆครับ รถเก๋งอะซวยเลย ชนรถรวมชัยเจ้าพ่อสังขะเลยพี่น้อง โอ้ ในห้างใหญ่สังขะครับ รวมชัยสังขะ <laughs> น่าจะเป็นผู้หญิงขับนะ เดี๋ยวมีโอกาสไปถามพี่น้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไง อ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับไม่มีอะไรมากครับผม ก็ขอเดินทางก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ